สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะ
เว่นเวอร์
เราจะมา react เพลงของพี่เจนะคะ
ถูกต้องในอีสของเรานี่เอง
ใช่ ชื่อเพลงว่า Car Crash
รถชนไปเลย
ซึ่งเราจะทำสองเพลงถูกไหม
ใช่ มันจะมีอีกหนึ่งเพลงเราจำชื่อเพลงไม่ได้นะคะ
เอามาดูเพลงนี้ก่อนแล้วอีกเพลงนึงค่อยว่ากัน
ใช่ เดี๋ยวจะไป
อ่ะ ไป
ทางนี้คือดูแล้วนะคะ ดูตั้งแต่ปล่อย เอามาให้คนนี้ดู
ยังฉันยังไม่ได้ดู
พี่กูรอไหม
อือหือ รอ เดี๋ยวเราจะเปิดเสียงอีกนิดนึงแล้วกัน
ได้ แต่มันติดหูนะสำหรับฉัน
อืม เขาหล่อมาก คือแบบ โคตรแมสอะ
เออ ด้วยรอยสักด้วย
เออ
ทุกอย่าง
แต่ชอบการถ่าย MV นะ อืม ห้ามใจไว้
ไม่ต้องห้ามเต็มที่กินได้ ลืมดูเลยอ๋อใช่
อือหือ ก็หล่อเออ
หล่อปะ ใช่ไหม ที่สุดอยู่แล้วพี่เจกูอะ โคตรอวย
ตอนนี้เขาถ่ายที่
เมกา
กำลังคิดว่าใช่ไหม
ใช่
เขากลับไปอยู่อเมริกาใช่ปะ
ใช่ตอนนี้อยู่อเมริกา เขาบอกเขาอยู่阿拉斯ก้าแต่ไม่รู้ว่าจริงไหมอะ
กูก็ไม่รู้นะหนึ่ง อาจจะจริงแหละ เราก็ไม่รู้หรอกว่าแต่ละรัฐมันแบบต่างกันยังไง Car Crash แต่จากที่เราอ่านตับ แล้วก็เข้าใจคนละแบบเลย นึกออกปะ หมายถึงเวลาอ่านที่แบบแปล
คือที่ฉันอ่านมาฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาแปลมาถูกไหมอะไรเงี้ย
โอ้ตายแล้ว แรงมาก
แต่ฉันชอบการเปรียบเทียบที่บอกว่าแบบว่าไงอะคือมันไม่มีอะไรมาหยุดเราได้อะแม้แต่แบบสัญญาณไฟก็หยุดฉันไม่ได้หยุดเราสองคนไม่ได้
เออ ใช่
ป้ายบอกทางป้ายที่บอกให้หยุดก็หยุดเราไม่ได้เออมันพุ่งชนไปเลยแบบชนรถข้างหน้าไปเลยอะไรอย่างนี้คือชอบความเปรียบเทียบเหมือนแบบ
ก็หยุดไม่ได้ ก็คือแบบไปต่อเออ
feel ข้างรักแต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ
เป็นเพื่อนอ่ะมันมี feel เพื่อนมากกว่าปะเพราะว่ามันเป็นหญิงไงกูก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
แต่ฉันไม่ได้ดูว่าเป็นเพื่อนรักหมายถึงว่าตอนที่ดูครั้งแรกฉันก็ไม่ได้มองว่ามันตอนแรกอะก็งงๆว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแบบเส้นเรื่องของ
เขาจะสื่อไปด้วยหรือเปล่า อืม
MV อะไรเงี้ยแล้วพอดูก็ อ๋อแปลว่าผู้หญิงผู้หญิงอาจจะชอบกันอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเป็นความรักแบบหญิงหญิง
อาจจะมีแบบนิดนิดนึง
ฉันในความรู้สึกฉันคือรู้สึกว่าเป็นความรักแบบหญิงหญิง
เออก็มีความเป็นไปได้
เออ แล้วพอไปอ่านความหมายก็เหมือนแบบว่า อืม
ก็ประมาณนั้นแหละ
ก็คิดว่าน่าจะใช่เออ
<laughs> ใช่แหละฉันว่าใช่แหละ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฟังอีกเพลงหนึ่งนะคะ
ชื่อเพลงว่า
ซิน
ซินซินลี่ อ่ะแป๊บนึง <laughs> ชื่อเพลงว่า ซินลี่แหละ เนาะ
ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่อาจจะใช่
ใช่ใช่ ซิลลี่เหรอ ไม่รู้ว่ามาเล่นคำหรือเปล่ากูก็ไม่มั่นใจว่ะอ่ะ ไปก่อนละกันเพลงดูเศร้าเนอะ
ไปจ้ะ ใช่เพลงนี้จะแบบช้า
ทำนอง
ทางนี้ก็ดูแล้วเหมือนเดิมนะคะดูก่อน มาขายเพื่อนอย่างเดียว
นะ
แต่หล่อมาก
จริง
Say something you and me do. It's always something I did, something I said, something I thought. Like I was wrong.
ดี
I think I'm wrong for you.
ดู ซับก่อน
I'm sure I'm wrong for you.
มันน่าจะเป็นซับ
Wish that wasn't true,
อังกฤษอะ ช่วยได้ไหม
but it
อาจจะได้
You think I'm a problem like you said?
ได้อยู่เสียงชัดอยู่
'Cause I think you should test me like you know I would. 'Cause you know I know I'm a problem. I don't wanna be yours, 'cause I love you, you deserve more.
โอ้โห
You think I'm a problem like you say?
เขาเศร้าแหละแต่เขาหล่อ มาก แต่สงสารนะ
'Cause I know you should test me like you know I would. I'm a problem.
มึงบอกกูทีว่าไม่จบ
ใช่จะจบแล้ว
I don't wanna be yours,
เพลงมันสั้นอันเนี้ยเพลงสั้นแบบนิดเดียว
'cause I love you, you deserve more.
อย่าให้เพื่อนคิดว่าเพื่อนแบบยังไงกับเพลงนี้
สำหรับฉันน่ะเหรอ ฉันคิดว่าฉันไม่รู้ว่าเขากำลังหมายถึงใครแต่ประมาณว่าเหมือนแบบคุณอะหมายถึงว่าตัวคุณอะคิดว่าแบบตัวพี่เจอะเหมือนเป็นปัญหาอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแต่เขารักรักรักนะประมาณนั้นอะผู้ชายอะบอกว่าเหมือนประมาณว่าก็คือรักก็คือเขา
หมายถึงว่าพี่เจ
ก็เขาอะรักแหละแต่เขาก็รู้ว่าเหมือนประมาณว่าเขาผู้หญิงก็เหมือนแบบบอกประมาณว่าคุณก็คือแบบคิดว่าตัวพี่เจมีปัญหาไอ้เหี้ยกูงงเลย
อ่ะอันนี้เพื่อนน่าจะไม่ได้นอนนอนน้อยแหละก็เลยพูดไม่รู้เรื่องคือเธอจะหมายความว่าเธอจะบอกว่าคือเหมือนในเนื้อเพลงมันบอกว่าก็คือพี่คือมันต้องหมายถึงพี่เจนะว่าพี่เจรู้ว่าฉันว่าเธอน่าจะคิดว่าฉันเนี่ยเป็นปัญหาเป็นตัวปัญหา
ใช่ เออ
แต่ว่าไอ้ที่เธอบอกว่ารักเนี่ยคือหมายถึงพี่เจก็คือรู้
พี่เจก็รู้เขาก็เหมือนประมาณมัน
เดี๋ยวใครรักคือคนนั้นน่ะที่รู้ว่าพี่เจเป็นปัญหาคือแล้วก็รักพี่เจนั่นแหละหรือว่าหมายถึงว่า
ฉันหมายถึงใช่กันเลยว่าไม่ว่าเขาจะว่ายังไงพี่เจก็ยังรักคนนั้นในความรู้สึกฉันนั่นแหละ
ไม่ว่าจะว่าพี่ ก็ยังรัก อ๋อเออ
<laughs> ฐานสเลทไทยทูไทยนะเนี่ย
โอ้
โอ้
อ่ะแล้วมีอะไรอยากจะพูดเกี่ยวกับ MV นี้ไหมจริงๆอันเนี้ยมีไม่หรอกแต่เธอก็นั่นแหละ คือเราจะบอกว่ามันก็เกี่ยวโยงกับเรื่อง
เรื่องนั้นน่ะเหรอ
เออ
อ่าอ่าอืม
เออ
อ่า
เออนั่นแหละคืออย่างเราอะตอนแรกอะเราไม่ได้เปิดซับตอนที่เราฟังครั้งแรกอะนะ ดู MV ก็ดู MV ไปเลยดูความหล่อฟังไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็ พอถึงฉากที่เอาสี ขาวมาทา คือมันเข้าใจได้เลยไงว่าเขาต้องการที่จะแบบเหมือนอยาก เขาเรียกว่าอะไรอะ
อยากจะเริ่มต้นใหม่ปะ
เออ feel เหมือนอยากเริ่มต้นใหม่จะทำให้มันดีขึ้นโดยการใช้สีขาวที่แบบเป็นสีขาวมันเป็นแทนความดีเออความเออแบบมาทาแล้วฉันจะแบบฉันจะเป็นคนที่ดี
เป็นสี สีความบริสุทธิ์ความดีอะไรเงี้ย อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอเราไปเข้าทวีตเห็นทุกคนพูดถึงเราก็เออแปลว่าที่เราคิดก็คือตรงแล้วก็ถูกแล้ว
ก็ถูก แต่ฉันก็แอบคิดแต่ฉันไม่กล้าพูดแต่ฉันก็อ่ะอืมใช่ใช่อืม
อ่ะก็คือเรื่องนั้นแหละเออก็แบบมัน
เออเข้าใจเข้าใจ
คือมันก็ชัดเจนแต่จริงๆอะเราจับแค่ตรงนั้นใช่ไหมแต่ถ้าที่เราดูในทวิตอะมีคนที่แบบ เขาตีความอะ ว่าตั้งแต่ตอนที่พี่เจเอาสีน้ำเงินมาทาแล้วจะเห็นว่าทาอยู่ตรงที่ปาก
อืม อืม
ก็คือสิ่งที่เขาทำตรงนั้นมันคือเรื่องตรงนั้นเพราะมันเกิดมาจากคำพูดอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นสิ่งที่ทำให้พี่แบบ
อืม
เป็นไอ้นี่ไป
อืม
แต่ก็นั่นแหละจริงๆพี่ไม่ใช่ตัวปัญหานะคะหนูยังรักพี่อยู่
เขาหล่อมากเลยพี่
ใช่ไหมก็
คือเพลงมันเศร้าอะแต่เขาหล่อมากค่ะแม่
แต่เราอะ
เออ
ติด eaJcarcrash มากเลยนะแบบว่ามันแบบติดหูอะ
แต่ฉันชอบเพลงนี้มันอันนั้นดิ มันแบบ
อ่ะนี่คือการไม่ตรงกันครั้งแรกเลยนะตอนแรกเราก็คิดว่าเธอน่าจะติดเพลงนี้
เออฉันติดคืออะไรนะมันสดใสมาแบบว่าอันนั้นอะแต่ว่าเพลงนี้ฉันรู้สึกว่าแบบด้วยดนตรีด้วยแบบเสียงอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบ มันตราตรึงในความรู้สึกอะ
มันแบบจึ๊กไปที่ใจ
เออ
เออชอบอยู่
แต่ว่าก็ใช่เพราะว่าชื่อเพลงเขาก็คือซีรีส์ไงก็แปลว่าแบบ ตั้งเรื่องแบบในอดีตอะไรประมาณนี้นะในความรู้สึกอะ
ก็นั่นแหละจริงๆก็คือพี่เจปล่อยเพลง แบบมาสักพักแล้วเนาะช่วง
ช่วงสงกรานต์นะคะ
สงกรานต์ก็คือต่างคนต่างอยู่อีนี่ก็คือดูก่อนแหละไม่รอ
ใช่ ก็คือเรามี มีเพลงเป็นของเราเองว่าเราจะทำใครแต่ว่าเราก็แบบสงกรานต์อะเนาะเพื่อนแล้วก็แบบไม่ได้แหละเออเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงของพี่เจก็ไปฟังกันนะคะเพลงดีเพลงเพราะพี่เจหล่อมากค่ะ
ถูกต้องค่ะไปฟังนะคะวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย